สวัสดีชาว biker ทุกคนครับแล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP ครับกลับมาพบเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยนะฮะทุกคนครับวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วใช่ไหมนับไปอีกแค่ สิบ วันนะครับ สิบ วันเท่านั้น MotoGP สนามแรกก็จะมาถึงกันแล้ว โปรแกรมเวลาตารางการแข่งขันอะไรต่างๆ อย่าเพิ่งมาถามกันนะฮะถ้าติดตามกันจริงๆเนี่ยเอาเป็นว่าตั้ง สิบ วันนะบอกกันไว้ก่อนนะครับที่ลูเซลกาตาร์นั่นนะฮะสนามที่ใช้ทดสอบใช้ test เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมากันนะครับทุกคนเรื่องการถ่ายทอดสดก็ ดูช่องไหนกันบ้างล่ะในปีที่แล้วผมพูดแบบนี้แหละไม่ได้กวนนะ ถ้าดูช่องไหนมาก็ดูช่องเก่าช่องเดิมเลยนะครับไม่ได้มีผิดเพี้ยนไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงไปถ้ามันจะมีอะไรที่เปลี่ยนเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบแล้วกันนะครับแต่ เอาของเดิมไปนะครับปีที่แล้วนั่นแหละเนาะอ่านะครับแต่วันนี้จะหยิบยกเรื่องราวของอสิ่งที่เราเคยพูดคุยกันไป หลายครั้งแล้วล่ะฮะแต่ บางคนก็อาจจะเฝ้าติดตามว่าเอ๊ะมันไปถึงไหนยังไงกันบ้างกับ MotoGP Generation ใหม่หรือว่าเจนใหม่ที่ มันจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในอีกประมาณ สองถึงสาม ปีข้างหน้านะครับซึ่งมันมีประมาณ สามสี่ หัวข้อนะครับที่เรียกว่าวางอยู่บนโต๊ะเรียบร้อยแล้วก็คือ เอาไปถกกันสำหรับ ห้า ค่ายผู้ผลิตที่มีอยู่ตอนนี้ทั้งดูคาติทั้ง Honda ทั้ง Yamaha Aprilia เค ที เอ็ม นะครับ อันนี้ เอาไปแล้วก็ทั้งผู้จัด ซึ่งก็จะเป็นทั้ง MotoGP เองนะครับของทั้ง หน่วยงาน เอฟ ไอ เอ็ม นะครับทุกภาคส่วน ที่เรียกว่าจะต้องมาปรึกษาหารือกันกับ สามสี่ หัวข้อที่ผมกำลังจะเล่ากำลังจะวิเคราะห์ให้ฟังเนี่ยว่าจะเป็นไปยังไงซึ่งตอนนี้แนวโน้มก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ชัดเจนนะครับแต่สิ่งที่ผมจะหยิบยกมาประกอบการวิเคราะห์ก็คือจะอ้างอิงเอาจาก ความคิดเห็นของทางคริสไบเออร์ซึ่งก็เป็นบอสของทาง เค ที เอ็ม นะครับตำแหน่งเขาก็คือผู้อำนวยการฝ่ายมอเตอร์สปอร์ตของ เค ที เอ็ม นั่นเองนะฮะ ก็สิ่งที่จะเปลี่ยนไปตีไว้สัก สามสี่ อย่างอ่ะเดี๋ยวเล่าหัวข้อให้ฟังก่อนดีกว่าก่อนที่จะไปวิเคราะห์ทีละอย่างกันนะฮะก็คือ ความจุปริมาตรกระบอกสูบนะครับจากปกตินั้น หนึ่งพัน ซีซีในตอนนี้นะครับโดยเขาตั้งเป้าว่าเขาจะลดลงมาเหลือ แปดร้อยห้าสิบ ซีซี ข้อสองก็คือ จะยกเลิกอุปกรณ์ Ride Height Device หรือว่าอุปกรณ์ปรับความสูงของรถ นะฮะ อันนี้ก็คือเราจะเห็นดูคาติที่นำมาใช่ไหมฮะแล้วจากนั้นก็มี เค ที เอ็ม มี Aprilia ก็เอามานะฮะ แล้วก็ เรื่องของ Aerodynamic อันนี้จะมีการควบคุมนะฮะ จะมีการควบคุมแต่ไม่ได้แบนนะฮะไม่ได้สั่งห้ามแต่จะเป็นการควบคุม แล้วก็เรื่องของพลังงานเชื้อเพลิงนะครับที่ใช้อยู่ อ่านะครับอันนี้จะไม่ใช่ว่าเป็นออกเทนร้อยแล้วล่ะก็คือ ในปีนี้เขาจะเป็นเป็นเวอร์ชันทดลองแต่ไม่ได้ว่าทดลองกับ กับการแข่งขันทั้งหมดนะฮะก็คือเขาคงจะมีวิธีการทดลองของเขาแหละ นะครับอันนี้จะเอามาว่าอาจจะมีส่วนผสมแค่แบบว่าเอาเป็นสักสี่สิบดีไหมอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็จะขยับมาใช้งานจริงเป็นหกสิบในอีกสองปีข้างหน้าแล้วก็อาจจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับใน อนาคตอันใกล้นี้ก็คือประมาณสักสองปีสามปีอย่างเงี้ยนั่นก็คือประมาณสี่หัวข้อนะครับที่เขาจะ นะครับเอามาเอามาถกกันอีกแต่ สิ่งที่บอส เค ที เอ็ม พีท ไบเลอร์ออกมาบอกนะฮะก็คือถ้าเป็นเรื่องของ เอ่อการการจำกัด aero เนี่ยหมายความว่าไม่ได้เอาออกนะฮะเขายังมองว่าปีกยังมีความสำคัญอยู่ เขาบอกว่าปีกเนี่ยมันสำคัญกับรถใน ทุกมุมมองเลยนะครับในสนามเนี่ย ปีกเนี่ยทำให้รถมันคล่องตัวขึ้นทำให้รถมันการยึดเกาะมันดีขึ้นทำให้รถมีอัตราเร่งที่ดีขึ้นมีความคล่องตัวมากขึ้นเบรกดีขึ้น ต่างๆมากมายใช่ไหมฮะแต่ จะเป็นการ จำกัดหรือว่าควบคุมขนาด คำว่าขนาดนี้ก็หมายถึงความกว้างความสูงนั่นแหละ แต่รูปแบบอื่นๆก็ยังมีอยู่ก็คือ คำว่าปีกคำว่าชิ้นส่วน aero เนี่ย หมายถึงว่าวัสดุอะไรก็ได้นะครับที่ สามารถยื่นออกจากตัวรถได้แต่จะต้องเป็นเนื้อเดียวกับชุดแฟริงหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง ต้องเป็นเนื้อเดียวกับชุดแฟริง หนึ่งจุดสอง ถ้าไม่เป็นเนื้อเดียวก็จะต้องถูกยึด ถูกขันด้วยสกรู ยึดเอาไว้เหนียวแน่นไม่ให้มันขยับไปมา นั่นก็คือเป็นมุมมองตรงนี้ซึ่งมันจะแตกต่างกับ เอฟ วัน เอฟ วัน จะมีชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนนะครับที่อนุญาตให้ สามารถที่จะขยับได้ ซึ่งก็คือจะมีเป็นปีกท้ายนะครับคือเปิดปีกท้ายนะเราเรียกว่าเป็นเปิด ดี อาร์ เอส แต่ MotoGP ณ ตอนนี้ยังไม่นะครับยังไม่อนุญาตให้มีชิ้นส่วนไหนๆเนี่ยสามารถที่จะ ขยับได้ไม่ว่าจะเป็นขยับจากลมพัดลมตีมาหรือว่าจะขยับจากการเปิดปิดของทางนักแข่งเองยังไม่ครับยังไม่อนุญาตในตรงนี้กันนะ ก็คือ เขาบอกว่าบอส เค ที เอ็ม เนี่ยบอกว่าจะควบคุม นะฮะจะควบคุมมัน อ่าก็คือสมมตินะยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆว่า โอเคอาจจะอนุญาตให้ปีกตัวนี้นะครับ กว้างได้ สิบเซนหรือสูงได้ไม่เกินห้าเซนในประมาณนี้อันนี้นี่คร่าวๆอันนี้ไม่ใช่นะครับแค่ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนเฉยๆอ่าหรือว่าอาจจะเป็นปีกที่อยู่ด้านท้ายนะครับอ่าหางมังกรน้อยของ Honda เนี่ย หรือว่าของ Yamaha ก็แล้วแต่เนี่ยครับหรือแม้กระทั่งของ เค ที เอ็ม เนี่ย อาจจะบอกว่าปีกเนี่ยสูงได้เท่าไหร่ นะครับยื่นออกไปจากตัวรถได้เท่าไหร่ ขนาดเท่าไหร่เขาก็จะควบคุมไปในแบบนี้นี่คือแนวทางของการควบคุมชุด Aero นะฮะนี่คือแนวทางนะ แล้วก็ชิ้นบริเวณไหนที่สามารถจะติดได้ อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในนะครับสิ่งที่กำลังหารือ อ่าอย่างเช่น แฟริ่งด้านหน้าอย่างเงี้ยนะครับเขาจะติดตั้งโดยแบบอำเภอใจได้ไหมต่อไปอาจจะไม่ได้อาจจะควบคุมว่าติดได้แค่ตรงนี้แค่ส่วนนี้ส่วนนี้ห้ามอะไรก็ว่ากันไปมันจะมาแนวทางประมาณนี้ฮะ ทีนี้จบเรื่องของปีกเรื่องของ Aero ไปมาพูดถึงเรื่องของเครื่องยนต์นะครับว่าทำไมจะต้องลดจำนวนปริมาตรกระบอกสูบลงให้เหลือ แปดร้อยห้าสิบ ซีซี พิทไบเลอร์มองว่าเป็น เหตุผลด้านความปลอดภัย นะฮะ คือความสิ่งที่เราได้เห็นนะครับว่าเวลาต่อรอบเนี่ยมันเร็วขึ้นมากเมื่อ สองสาม ปีมันนี่มันมันมันชัดเจนมากครับเรื่องนี้ เวลาต่อรอบเร็วขึ้น top speed สูงขึ้นจนน่าตกใจ ใครจะไปคิดนะครับว่ารถแข่ง MotoGP ในปีที่แล้วเนี่ยวิ่งถึง สามร้อยหกสิบหกจุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดย แบรดบินเดอร์ ก็คือ เค ที เอ็ม นี่นะฮะทำได้ที่มูเจโล โอ้โหเร็วมากครับแต่ถ้าเป็นกาตาร์นี่ก็อย่างเอเนียบาสตินี่ก็ทำไว้เมื่อสัปดาห์กว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยสามร้อยห้าสิบสี่จุดกว่า นะฮะก่อนหน้านี้ทำได้เยอะกว่านี้ฮะแต่ที่ลูเซลกาตาร์เขาไปจับ เขาไปขยับไอตัวจับเวลาเนี่ยจับเวลาความเร็วเนี่ยครับเขาขยับให้มันเข้าใกล้อีกสามสิบเมตร ถ้าปกติเนี่ยที่กาตาร์เนี่ยสามร้อยหกสิบนี่สบายฮะ แต่พอไปย่นระยะทางเข้าไปสามสิบเมตรเนี่ยเห็นไหมฮะความเร็วมันก็หายไปอยู่แล้วเพราะว่ามัน จุดจับเวลามันใกล้ขึ้นใช่ไหมล่ะนะฮะ อาทีนี้นะครับเป็นเหตุผลด้านความปลอดภัย ถ้าพูดถึง top speed เนี่ยโอเคละถือว่าเร็วมากถ้าพูดถึงความเร็วต่อรอบเนี่ยทุกคนจะได้เห็นนะครับเอาเป็นในปีนี้ก็ได้การทดสอบการ test ในสองสนามที่ผ่านมาทั้งเซปังเซอร์กิตในมาเลเซียแล้วก็ลูเซลกาตาร์เนี่ย มันเร็วขึ้นถ้าเป็นเอาเป็นที่ที่กาตาร์นะ ถ้าเป็นที่กาตาร์ คนที่เร็วสุดฟรานซิโกบัญญาย่านั้นเร็วกว่าเวลาสถิติเดิมเนี่ย ถึง ศูนย์จุดแปด วินาที ปีที่แล้วลูก้ามารินี่เร็วสุดปีนี้เป็นเปโก้เร็วสุด ช่องว่างที่ลูเซลกาตาร์ห่างกัน ศูนย์จุดแปด วินาที แต่ถ้าจะเทียบเป็นรายบุคคลเนี่ยเปโก้เขาเร็วกว่าเดิมเนี่ยประมาณจุดเก้าฮะ อ่าประมาณ ศูนย์จุดเก้า เกือบเกือบหนึ่งวิอ่ะ อันนี้ถ้าวัดจาก ไม่เอาไม่เอาเปโก้นะครับหมายถึงว่าเอาทุกคนก็ได้ อ่าอย่าง เค ที เอ็ม อย่างเงี้ยเร็วขึ้นกว่าของเดิมของตัวเองเนี่ย หนึ่งจุดหนึ่ง วินาที อันนี้ที่กาตาร์นะ ถ้าเอาอาร์พีเลียก็เกือบเกือบหนึ่งวินาทีฮะเร็วขึ้นจากเดิม เอายามาฮ่าเร็วขึ้นกว่าเดิมประมาณ ศูนย์จุดห้าห้า วินาที เอาเป็น Honda อันนี้แทบจะไม่เร็วขึ้นแต่เรามองภาพรวมถัวเฉลี่ยไปเนี่ย ทุกค่ายมันก็เร็วขึ้นหมดฮะ เร็วเร็วขึ้นเป็นวิด้วยนาทีเนี่ยมันมันไม่ใช่น้อยๆนะครับเร็วขึ้นเป็นวินะ อันนี้พูดถึงว่าเวลาต่อรอบแค่รอบเดียวครับทุกคน ถ้าตีเป็นทั้งหมดการแข่งขันอย่างเงี้ยสมมติว่าเอาตีเป็นยี่สิบรอบแล้วกัน อ่ายี่สิบรอบมันก็กลายเป็นยี่สิบวิโอ้โหมันมันเร็วขึ้นกว่าเดิมตั้งยี่สิบวิ ทุกอย่างมันมาแบบนี้ เขาก็เลยมองนะครับหมายถึงว่าไบเออร์มองนะว่า มันเป็น มันต้องควบคุมความเร็วแล้วล่ะนะครับอ่าไม่ไม่ให้มันมากไปกว่านี้แล้วเขาบอกว่า ตามจริงแล้วมันไม่ควรจะรอให้ถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด หรอก ควรที่จะจัดการมันก่อนหน้านี้ แต่เขาก็บอกนะฮะว่าผมเนี่ยคนเดียวคงไม่สามารถที่จะมาพูดแทนทุกคนได้หรอกทุกคนนี่หมายความว่าอีกอีกห้าค่ายผู้ผลิต อ่านะครับแต่ เขาก็แอบย้ำว่าตามจริงแล้วเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยนะคล้อยตามกันนะว่าว่าจะมีการควบคุมความเร็วจะมีการจำกัดนู่นนี่นั่นที่ผมเล่าให้ฟังมาเนี่ย อืมนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเห็นด้วยว่าอย่างนั้น แต่นะครับแน่นอนละ ไม่ว่าจะเป็นในที่นี่ที่ผมสังเกตดูนะครับอ่า เอฟ ซี แฟนคลับของผมเนี่ยหรือจะเป็นในต่างประเทศในเว็บบอร์ดในอะไรต่างๆนะครับในความคอมเมนต์มาเนี่ย มันก็เหมือนกันนะก็คือมีทั้งคนที่เห็นด้วยกับคนที่ไม่เห็นด้วย คนที่เห็นด้วยก็จะบอกว่าโอ้โหเนี่ย sprint นี่ก็มีแล้ว sprint เนี่ยยิ่งเพิ่มความเสี่ยงให้นักแข่งเจ็บนักแข่ง อะไรทุกคนก็ได้เห็นนะมันมันไม่ใช่ว่าเป็นการสมมุตินะก็คือมันเกิดขึ้นแล้วนักแข่งเรียกว่าต้องเข้าโรงพยาบาลต้องผ่าตัดต้องกระดูกแตกกระดูกหักนี่ไปหลายราย ซึ่ง หลายๆคนก็มองว่าเป็นเพราะว่า sprint เพราะว่าความกดดันที่มีมาจากตรงนี้ใช่ไหมฮะ แล้วถ้าเกิดว่ารถมันจะเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเนี่ย มันก็ จะไม่สงสารนักแข่งบ้างเลยเหรอนักแข่งเขาก็เป็นคนนะเป็นมนุษย์คนหนึ่ง อ่าเป็นอ่าต่อให้มีระบบความปลอดภัยหมวกกันน็อกดีขนาดไหนชุดอะไรต่างๆดีขนาดไหนเนี่ยล้มมาแล้วเนี่ยไม่มีใครรู้ได้นะครับว่าความเสี่ยงมันเท่าไหร่แต่สรุปก็คือมันเสี่ยงถึงขั้นชีวิตแน่ๆล่ะ อ่านะครับแบบว่าอีกมุมนึงมองนะ อีกมุมนึงก็มองว่าโหแบบมันต้องเร็วขึ้นสิ เออนะครับรถ MotoGP มันต้องเร็วขึ้นสี่ร้อยได้ยิ่งดีอันนี้ไม่รู้ว่าพูดขำๆหรือว่าพูดเอาฮาหรือว่าจะอะไรยังไง บางคนยังคิดไปเลยนะครับว่า น่าจะไปทำให้มันเร็วขึ้นสี่ร้อยได้ยิ่งดีเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะได้แสดงศักยภาพออกมา อ่ะอย่าลืมนะครับว่ารายการแข่งรถในในโลกใบนี้เนี่ยนะฮะไม่ได้มีแต่ MotoGP ครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากดูรถที่มันวิ่งเร็วกว่า MotoGP มีโอ้นะครับเป็นห้าเป็นสิบรายการฮะ ไปค้นหาแล้วกันผมอาจจะไม่บอกแต่มันไม่ยากกับการดูหรอก มันมันมีครับที่วิ่งแบบทางตรงสามกิโลสี่กิโลเนี่ย แล้วอัด top speed อย่างเดียวเลยมันวิ่งได้เท่าไหร่ ถ้าชอบตรงนั้นเนี่ยก็คือก็มีอยู่แต่ MotoGP สนามโดยทั่วๆไปเนี่ยนะครับทางตรงเนี่ยที่ยาวสุดเนี่ยก็ไม่เกิน หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรนะ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรเนี่ยมันก็ได้ได้แค่นี้แหละฮะ อ่ามันมันก็ได้แค่นี้ไม่งั้นระยะเบรกมันก็จะเพิ่มขึ้น นะครับ พอแล้วระยะเบรกเพิ่มขึ้น top speed มันก็จะหายหายไปหรือถ้าเบรกไม่ทันนั่นหมายความว่า เทคโนโลยีต่างๆมัน ที่จะหยุดรถ อ่านะครับที่จะหยุดรถเนี่ยมันจะมีอยู่ สามสี่ อย่างนะฮะหนึ่งแล้วก็คือยางละอ่ามิชลินมิชลินก็ต้องไปพัฒนาว่า ยางเนี่ยสามารถที่จะทนแรงเบรกแรงกดสามารถที่จะมีความเหนียวถ้ายางยิ่งประสิทธิภาพดีนั่นก็หมายความว่าก็รับกับความเร็วความแรงของรถได้มากขึ้น มิชลินเองก็จะแทบจะไม่ไหวเพราะรถมันเร็วขึ้นทุกปีทุกปีไงนะครับ อย่างที่สองก็คือระบบเบรกของ Brembo นะครับที่มีใช้ใน MotoGP เนี่ย อันนี้เขาก็ออกมาบอกเหมือนกันนะฮะว่ามันก็ตามกันชักจะไม่ทันแล้วเหมือนกันเพราะมันมันแรงซะเหลือเกิน แล้วก็ ในเรื่องของ Engine Brake อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับภายนอกแต่เป็นเกี่ยวกับค่ายรถโดยตรง รถนอกจากจะพัฒนาความเร็วความแรงของตัวเองขึ้นมาแล้วเนี่ยจะต้องพัฒนาระบบเบรกเครื่องยนต์หรือ Engine Brake เนี่ยให้ได้ดีด้วย จะได้ลดความเสี่ยงให้กับนักแข่ง นะฮะ จริงอยู่นะครับว่าไม่มีใครล้มเพราะว่าทางตรงหรอกบางคนอาจจะคิดนอกกรอบไปนะครับไม่ผิดไม่ผิดนะฮะเห็นต่างได้ บางคนอาจจะบอกว่าต่อให้มันวิ่งสี่ร้อยเนี่ยผมก็ไม่เห็นว่านักแข่งล้มทางตรงมันจะเสี่ยงส่วนมากทุกคนก็ล้มในทางโค้งล้มอะไรทั้งนั้นก็คือจะไปมองแบบนั้นซะทีเดียวก็ไม่ได้ครับผมถึงได้บอกว่า รถมันไม่ได้เร็วขึ้นเฉพาะทางตรงไง มันเร็วขึ้นหมดเลยโดยถัวเฉลี่ยโดยรวมเนี่ยเวลาต่อรอบมันเพิ่มขึ้น ปีละหนึ่งวินั่นนะฮะ อ่าดังนั้นก็คือสมมติฐานที่บอกว่า มันต่อให้วิ่งได้สี่ร้อยเนี่ย มันก็ไม่มีใครล้มทางตรงเลยนี่นาเนี่ยมันก็ปัดตกไปเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่ได้เร็วแต่ทางตรงไง โค้งมันก็เร็วขึ้น อัตราเร่งเนี่ยจากที่ จากศูนย์ถึงหนึ่งร้อยสมมติว่านี่ผมยกตัวอย่างขำๆนะสมมติว่าศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเนี่ยใช้เวลาออกจากโค้งสี่ที่เซปังเนี่ย ใช้เวลาอยู่ประมาณ สองวิอย่างเงี้ย แต่ทุกวันนี้กลายเป็นไม่ถึงนี่มันพุ่งปูดมาเนี่ยนั่นก็คือความอันตรายที่เกิดขึ้นทั้งนั้น ถูกไหมฮะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งหลายๆคนก็กังวลว่า มันเสน่ห์มันจะขาดหายไปหรือเปล่าอ่ะ สมมุติว่ารถแข่งเนี่ยเคยวิ่งได้สามร้อยหก สิบนะครับในมูเจโร่สามร้อยหกสิบถึงหกสิบห้าอย่างเงี้ยถัวเฉลี่ยเนี่ย ถ้าเกิดว่าอีกสองปีผ่านไปสามปีผ่านไปถ้า ไอ้ สามสี่ อย่างกฎกติกาที่ที่ผมเล่าให้ฟังเขาจะทำมาหมดอย่างเงี้ยลดลงเหลือแปดร้อยห้าสิบซีซีอย่างเงี้ย มันเหลือสามร้อยสี่สิบมันจะไปสนุกไหมอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวนี่ผมผมกลับมองไปมุมต่างนะทุกคนผมมองว่ามันไม่น่าจะได้ลดอะไรไปขนาดนั้น เผลอๆเนี่ยอาจจะมีเซอร์ไพรส์ที่เราคาดไม่ถึงฮะ อ่าด้วยด้วยที่เครื่องยนต์เนี่ยมัน เล็กลง อุปกรณ์อะไรต่างๆมันเล็กลงนั่นหมายความว่ารถ MotoGP ในตอนนี้เนี่ยตามกติกาคือสามารถหนักได้หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดกิโลเมตรอ่ากิโลกรัมขออภัยฮะ ก็คืออย่าอย่าต่ำกว่านี้ เอาคุณจะหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแล้วแต่คุณไปแต่ขั้นต่ำก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมเนี่ย อ่าถ้าสมมติว่ามันลดเป็นแปดร้อยห้าสิบจริงๆเนี่ยรถมันอาจจะมีความเพียวลงหรือเปล่า มันก็มันก็ชัดเจนแล้วน้ำหนักมันจะหายไป มันอาจจะเหลือน้ำหนักประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลกรัมอย่างเงี้ย พอเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบปุ๊บเนี่ย รถมันเบาขึ้น ในขณะที่อย่างอื่นมันก็สอดรับกันมันก็จะทำให้แรงม้าเนี่ย สมมุติว่าคิดขำๆว่าในตอนนี้แรงม้าซึ่งเราไม่มีใครทราบแน่ชัดว่ามันเท่าไหร่นะครับผมตีไว้อาเป็นสองร้อยเจ็ดสิบแรงม้าเลยแล้วกันนะครับ อืม ถ้าสองร้อยเจ็ดสิบแรงม้าที่มันบวก ที่มันจะต้องแบกน้ำหนักไปหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดกิโลกรัม อันนี้เฉพาะรถนะฮะไม่ได้เกี่ยวกับนักแข่งเนี่ย แต่ถ้าวันหนึ่งนะครับมันลดลงมาเหลือสักประมาณสองร้อยห้าสิบแรงม้าแต่มันมีน้ำหนักเนี่ยเบาลงประมาณสิบห้ากิโลเนี่ยมันก็แทบจะไม่ได้ต่างเลยใช่ไหม แทบจะไม่ได้ต่างฮะทุกคน เห็นไหมฮะดังนั้นเราเราอย่าเพิ่งไปตีโพยตีพายว่าโอ้โหสงสัยไม่ได้เห็นความเร็วสูงๆไม่ได้บี้ไม่ได้อะไรกัน อันนั้นยังยังไม่รู้นะครับว่าว่ามันจะเป็นไปในยังไงเอาเป็นว่าในตอนนี้นะครับ ก็ต้องรอดูทิศทางก่อนดีกว่าว่าจะยังไงแต่ ทุกอย่างมันก็ถูกพูดถึงแล้ว สำหรับบางท่านที่สงสัยว่า เอ๊ะนะครับนี่มั่วหรือเปล่าเนี่ย ผมไม่ได้เห็นเขาประกาศอะไรเลยเออนะก็คุณไม่ได้ติดตามไงคุณถึงไม่เห็นไงฮะแต่ผมติดตามผมเห็นผมก็เลยนำมาบอกเล่าแล้วคุณก็ไม่ได้ดูผมทุกวันด้วยคุณก็เลยไม่รู้ดังนั้นก็จงรู้ไว้ซะว่าเขาเนี่ย บอกเขาคุยมาเนี่ยโอ้นะครับถ้าผมให้ผมนับดูอย่างต่ำน่าจะ สามสี่ หนแล้วนะ นะครับเรื่องนี้เขาคุยกันมาเนิ่นนานตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับ แต่เขาจะไปประกาศทำไมล่ะในเมื่อมันยังไม่ได้เกิดขึ้นเออถ้าเกิดว่าอยากจะเถียงผมแบบเอาเป็นเอาตายจริงๆอะนะเออถ้าอย่างนั้นคุณก็ต้องไปเอาดีๆเขาประกาศมาแล้วหรือยังอะก็เป็นทางการเขาแอปพรูฟก็ ประทับตาอย่างโว้ยเขายังไม่ได้ทำก็จะไปพับประทับตาบ้าบออะไร <laughs> เอาเป็นว่าคนที่ออกมาพูดเนี่ยมีแต่ระดับบอสของค่ายรถแล้วก็ ระดับผู้ที่ดูแลผอ.ฝ่ายมอเตอร์สปอร์ตของดอน่านะครับ อ่าก็คือ ชื่อเขาว่าชื่ออะไรนะเอสเปเรตาคือพ่อเขาเนี่ยคือคาเมโลเอสเปเรตาอ๋อเขาคือคาร์ลอสเอสเปเรตาลูกชายของ ซี อี โอ ของดอน่าซึ่งหน้าที่ของเขาก็คือเป็นผอฝ่ายมอเตอร์สปอร์ตของดอน่าเนี่ยดูแลด้านนี้โดยตรง เนี่ยเขาออกมาซึ่ง ออกมาปุ๊บก็ผมเคยนำมาเล่านะครับก็มีหลายๆคนก็วิพากษ์วิจารณ์บางคนก็แรงเหลือเกินเออนะครับวิพากษ์วิจารณ์ซะแรงแบบ ประหนึ่งประมาณว่าถือหุ้นอยู่ในดอน่าเออผมขออนุญาตแซวแบบแรงๆหน่อยนะ เออว่ามันจะเสียหายมันจะนู่นนี่นั่นก็คือแรงไปมันก็ไม่คุยกันไม่สนุก นะครับเอาเป็นว่าก็คือจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรเนี่ยเราก็ให้บนพื้นฐานเอาเหตุและผลมาคุยกันก็มันจะสนุกมากกว่าเออจะขอร้องกันไปไปประมาณนั้นนะครับแต่ action เวอร์เกินไปมันก็เอ้ยนะฮะอะไรวะเนี่ยมันก็โดนจับจ้องกันไปได้นะครับผมเองในฐานะคนที่ดูแลตรงนี้ก็จะรู้สึกไม่สบายใจอาจจะพูดเรื่องสุดท้ายในคลิปนี้ผมเห็นด้วยหรือเปล่านะครับที่จะ ลดที่จะปรับ ผมรู้สึกเฉยๆนะฮะไม่ได้ต่อต้านนะ อาจจะเป็นเพราะว่าผมดูการแข่งขันมาก็อาจจะนานอยู่นะครับแต่ไม่ได้นานมากหรอกบางคนอาจจะนานกว่าผมนะฮะอ่า ดูการแข่งขันมาตั้งแต่ กลางยุคเก้าสิบมาเนี่ย ดูแล้วผมก็เห็นการเปลี่ยนแปลงเยอะนะฮะ อ่าจาก จะเป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะก็เถียงกันเอาเป็นเอาตาย ยังไงมันก็มีมีทางเร็วกว่าสองจังหวะได้หรอกรถสี่จังหวะมันเป็นรถจ่ายตลาดนู่นนี่นั่นอะไรกันไปในเมื่อก่อนอย่างนี้ใช่ไหมฮะ อืม หลังจากนั้นมาเอ้าเป็น หนึ่งพัน เป็น เก้าร้อย เป็น แปดร้อย ขยับไปขยับมาอยู่เงี้ยแล้วมันก็มีสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นเพิ่มเข้ามานะฮะความเปลี่ยนแปลงความเป็นไปผมเห็นมาในตลอดระยะเวลายี่สิบกว่าปีก็รู้สึกว่า ไม่ได้ ซีเรียสอะไรเลยนะฮะจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนเนี่ย คือผมยังมั่นใจว่าเขาก็มีเหตุผลของเขาแหละที่เขาเปลี่ยนนะฮะเรื่องของกระแสโลกพลังงานเรื่องของอะไรต่างๆเรื่องของความปลอดภัยนักแข่งเรื่องของอะไรเนี่ย มันก็เป็นเป็นสิ่งที่จะต้องเปลี่ยนไปนะฮะเออเพราะว่า อย่างรายการอื่นๆเขาก็จะมีการเปลี่ยนเหมือนกันอย่าง Formula One อย่างเงี้ย Formula One ก็จะมีกรอบเวลาเหมือนกันเลยฮะประมาณ สองถึงสาม ปีเนี่ย เอฟ วัน เจนใหม่ก็จะมาเหมือนกันแล้วก็จะใช้คอนเซปต์เดียวกันนี่แหละ นะครับ เอฟ วัน ก็จะลดนั่นลดนี่ลงนะครับให้มัน เพียวให้มันกระทัดรัดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างเห็นไหม MotoGP มันก็จะมาในอีหลอบเดียวกันเพราะว่ามันก็เป็นรถแข่งเหมือนกันนะครับทุกคนเนาะอ่ะแต่ใดๆแล้วก็ตามนะครับในตอนนี้มันยังไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่ายังคงไม่ถึงเวลานั้นแต่ทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ในที่ประชุมนะครับเขาเถียงกันไปหลายรอบแล้วล่ะนะเอานะครับค่อยมาลุ้นกันต่อไปเนาะย้ำนะครับในสุดสัปดาห์นี้ก็คือวันพฤหัสที่จะถึงนี่อีกสองวันเนี่ยฟอร์มูล่าวันที่บาห์เรนสนามแรกจะลงสนามจะมาถึงกันแล้วนะครับใครที่ชื่นชอบฟอร์มูล่าวันก็ฝากติดตามผมใน YouTube ช่อง เอฟ วัน Thailand กันด้วยนะครับก็จะจัดรายการรูปแบบเดียวกันนี่แหละไม่มีอะไรแปลกใหม่แต่มีข่าวคราวมีอะไรไปเสิร์ฟไปคุยกันแน่ๆอยู่แล้วใช่ไหมล่ะแล้วก็ MotoGP นั้น จะ สัปดาห์หน้าสัปดาห์ต่อไปนู่นนะครับวันที่ แปด เก้า สิบ มีนาคมนะฮะทุกคนอ่ะวันนี้ลากันไปก่อนรักษาสุขภาพกันด้วยทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ